Samsung ทดสอบผลิตของชิป Exynos 2600 อัตราสำเร็จเกิน 30% สูงกว่าที่คาดไว้ครับ สื่อจากเกาหลีใต้รายงานนะครับว่า Samsung เนี่ยเริ่มเดินหน้าทดสอบการผลิตชิป Exynos 2600 บนเทคโนโลยี SF2 ขนาด 2 นาโนเมตรแล้วครับ โดยมีอัตราผลสำเร็จนะครับประมาณ 30% เลย แม้คุณภาพอาจจะหยาบไปบ้าง แต่ตัวเลขเนี่ยถือว่าสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ และจากการทุ่มเททรัพยากรจำนวนมากนะครับทำให้ Exynos 2600 ในขบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจึงมีการดำเนินไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ปีที่แล้วนะครับ Exynos 2500 เนี่ยเกิดความล่าช้าในการผลิต หากปีนี้ Exynos 2600 ยังซ้ำรอยเดิมอยู่ Samsung อาจจะเดือดร้อนหนักก็เป็นได้นะครับ ลำดับถัดไป Samsung เนี่ยได้มีการปรับปรุงหน้าความเสถียรของชิป Exynos 2600 ให้เข้าที่เข้าทาง หากระหว่างนี้นะครับมีปัญหาติดขัดใดๆเนี่ยชิปอาจจะสู่การผลิตจำนวนมากในไตรมาสช่วงที่ 4 แทน ต้องบอกว่าประสิทธิภาพโดยรวมนะครับดีขึ้น 12% เลย จัดการพลังงานดีขึ้น 25% และลดพื้นที่ของชิปเนี่ยลงไปได้อีก 5% เมื่อเทียบกับ FF3 ขนาด 3 นาโนเมตรครับ โดยคาดว่าจะนำถูกไปใช้ใน Galaxy S26 Series ที่ Samsung จะไปเปิดตัวช่วงต้นปีหน้า เพื่อนๆมีความเห็นกันว่ายังไงบ้างครับ